วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องความสมหวัง <coughs> ความสมหวังเป็นสิ่งพึงปรารถนาของทุกคนแหละคงไม่มีใครไม่ต้องการความสมหวัง นะครับ ความสมหวังจะเรียกว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่งก็ว่าได้ นะครับ เพราะเป็นความต้องการของคนอยากมีอยากได้อยากเป็นอะไรพวกนี้ ซึ่งความต้องการของคนไม่มีที่สิ้นสุดแหละ ถ้ามีความสมหวังก็ต้องไม่ต้องมีผิดหวังด้วย คู่กันไป นะครับ การที่เราจะสมหวังประกอบด้วยอะไรบ้าง <coughs> ประการแรกคือต้องมีความต้องการก่อนคือมีกิเลสก่อนคืออยากมีอยากได้อยากเป็นก่อน แล้วใจประการที่สองคือใจเราก็คิดอยากมีอยากได้อยากเป็น ดังกล่าว แล้วก็ต้องหาทางก็คือต้องมียุทธวิธีกลวิธีเพื่อให้ประสบความ สำเร็จสมหวัง คือหาวิธีกลยุทธ์เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะครับ คือมีอยากมีอยากได้อยากเป็นอะไรพวกนี้ ยุทธวิธีมีตั้งแต่ เอาแบบ ชกใต้เข็มขัดกันเลยคือเล่นเอาเปรียบคนอื่นหรือขี้โกงหรือเล่นทางลัดอะไรพวกนี้ผิดกฎหมาย เป็นต้นอันนี้ไม่พึงปรารถนาแน่นอนนะครับ ไม่เอาวิธีนี้ดังนั้นเราต้องหาทางที่อยู่ในอารยะสังคมคือถูกกฎหมายถูกทำนองคลองธรรมนะครับกล่าวคือต้องเหนื่อยหน่อย ต้องทุ่มเททั้งกำลังปัญญากำลังใจกำลังสติอะไรพวกนี้ แล้วก็มีความมุ่งมั่น เอาใจจดจ่ออยู่ตลอดไม่ย่อท้อ มีความอุตสาหะ หนักก็เอาเบาก็สู้ไม่ถอย สู้ไปสักพักเกิดปัญหาก็มาตรึกตรองด้วยเหตุผลว่าทำไม ไม่ถึง เป้าที่วางไว้ก็ต้องใช้สติปัญญาหาทางออกต่อไป มุ่งมั่นไปเรื่อยๆสักวันก็คงประสบความสำเร็จ นะครับ ก็คือสมหวังนั่นเอง พอเราประสบความสมหวังแล้วเราก็อย่าหลงละเลงอย่าประมาท เพราะทุกอย่างที่ได้มาสมหวังอาจจะหลุดไปจากมือเราก็ได้อีก ก็ต้องใช้สติปัญญาคิดหาทางรักษาความสำเร็จสมหวังให้อยู่นานเท่านานที่สุด ก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอยู่ตลอดเวลาตามสภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา นะครับ เราต้องทำตัวให้ทันกับสถานการณ์ปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ จะได้ไม่ตกขบวน โดยเด็ดขาด แล้วก็ สามารถรักษาความสำเร็จได้ยั่งยืน สุดท้ายที่สำคัญก็คือการที่เราจะสมหวังนั้นตามกฎแห่งกรรม เราทำอะไรเราก็ได้อย่างนั้นแหละ ดังนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งที่ดีๆมาหาตัวเรา ก็คือความสมหวังมาสู่ตัวเรา เราก็ต้องทำดีก่อน นะครับ ทำกรรมดีสร้างกรรมดีมีศีลอยู่ในใจ นะครับเสียสละต้องมีอยู่ในใจด้วยและไม่เห็นแก่ตัว นะครับ บริจาคสิ่งของบริจาคเงินอะไรด้วย นะครับไม่เอาเปรียบผู้อื่นไม่ทำร้ายผู้อื่น เข้าใจผู้อื่น นะครับ เข้าใจตนเองเอาใจเขาใส่ใจเราอะไรพวกนี้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะสมหวังเราก็ต้อง ทำดีก่อน ถ้าเราทำดีก็มีสติมีปัญญาตามมา ก็ทำให้โอกาส ประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็จะได้จีรังยั่งยืนต่อไป นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ